จังหวัดอุตรดิตถ์ประกาศเขตภัยพิบัติแล้งแล้ว1อำเภอพบประชาชนที่ได้รับผลกระทบขาดแคลนน้ำกว่า 1,000 คนขณะที่ปริมาณน้ำในเขื่อนสิริกิติ์เหลือเพียง 35.71% ห่วงเกษตรกรพื้นที่ปลายน้ำอาจวิกฤตหนัก รองปลัดกระทรวงแรงงานเผยกระทรวงแรงงานทำรายงานแก้ปัญหาค้ามนุษย์เสนออเมริกาเน้นแจงปรับระบบตรวจแรงงานภาคประมงดึงแรงงานต่างด้าวภาคประมงมาขึ้นทะเบียนพร้อมดึงสถานประกอบการมาร่วมโครงการแนวปฏิบัติจ้างงานที่ดี กรุงเทพโพลเผยคนไทยส่วนใหญ่ 55.7% มีความคุ้นเคยกับวันมาฆบูชามากกว่าวันวาเลนไทน์ตั้งใจจะชวนคนรักไปทำบุญตักบาตรเวียนเทียนที่วัด ส่วนความเห็นต่างทางการเมืองคนส่วนใหญ่ 73.1% รู้สึกเฉยๆไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดคิดว่าคนจะกลับมารักสามัคคีดังเดิม ญี่ปุ่นได้รับผลกระทบจากหิมะที่ตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องในวันจันทร์ขณะที่จนถึงเมื่อคืนวันอาทิตย์มีรายงานพบผู้เสียชีวิตแล้ว 11 รายบาดเจ็บอีกกว่า 1,300 คน
เรามีคลิปหนึ่งนะฮะเป็นเหตุการณ์เมื่อ วันที่1 กุมภาพันธ์วันนั้นวันเสาร์ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์
ใช่ใช่ฮะ
และมีเหตุการณ์ปะทะกันแถวบริเวณหลักสี่ตรงไอทีสแควร์นะครับภาพที่เราเห็นบ่อยๆ ครั้งก็คือภาพทางฝั่งของคนที่ ฝั่งตรงข้ามกับไอทีสแควร์
ก็คือกปปส
กปปส
ที่กำลังเลี้ยวนะฮะเลี้ยวซ้ายจากวิภาวดีนะฮะเข้า หลักสี่
ใช่
นะตรงนั้นนะฮะก็เพราะสื่อมวลชนอยู่ด้วย
เพราะสื่อมวลชนอยู่ด้วยก็เลยจับภาพได้
สื่อมวลชนก็จะได้ภาพตรงนั้นแล้วก็นักรบป๊อปคอร์นก็อยู่ตรงนั้นด้วย
ใช่ ชูนั้นด้วยแล้วก็ป๊อปคอร์น
แล้วทำไมฮะไอ้คลิปนี้
วันนี้เนี่ยนะฮะ คนที่เขาใช้ YouTube นะฮะใช้ชื่อว่า กันแอนโลสเนี่ยนะฮะเขาแชร์คลิป ใช้ชื่อว่าคลิปชายชุดดำมีปืนฝั่ง IT Square จาก CCTV ความยาว 42 วินาทีอันนี้ ฝั่ง IT Square นะนี่นะฮะ
Then more dangerous projectiles, perhaps grenades,
ขวามือใน IT Square นะฮะ
then gunshots.
ใช่
Everyone ran for cover. A brief lull as some of the protesters moved back
นี่ฮะ
นี่
and some of the injured were evacuated. Then more gunfire from both sides. The police and the army powerless to stop the hostilities.
นี่ตำรวจ
Confusion as more explosions and shots rang out.
The threat seemed to be everywhere. Gunmen now making no effort to conceal their weapons. It had become an all-out war as the army watched on from the sidelines, and the casualties lay out in no man's.
นี่ไอที สแควร์เลย
Taunts rang out,
ดูอีกทีนะฮะท่านผู้ชมฮะ
then more dangerous projectiles, perhaps grenades,
ที่ท่านเห็น ผู้ชายวิ่งไปวิ่งมาเห็นตำรวจเนี่ยนะเห็นแว่นดำ
then gunshots.
ตกอยู่เนี่ย
Everyone ran for cover.
อยู่ที่ ไอทีสแควร์
A brief lull as some of the protesters moved back and some of the injured were evacuated.
ทั้งสิ้น นี่ฮะ
Then more gunfire from both sides. The police and the army powerless to stop the hostilities. Confusion as more explosions and shots rang out. The threat seemed to be everywhere. Gunmen now making no effort to conceal their weapons. It had become an all-out war as the army watched on from the sidelines,
นี่
and the casualties lay out in no man's.
ผู้ชายชุดดำที่ถือปืนวิ่งอยู่หน้าไอทีสแควร์เป็นใคร
Taunts rang out, then more dangerous projectiles, perhaps grenades,
ใช่ไหมฮะ และมีกี่คน
then gunshots.
ภาพเนี่ยเรา ไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะ
Everyone ran for cover.
ใช่ฮะ
A brief lull as some of the protesters moved back
เราเห็นแต่ภาพทางสื่อมวลชนอยู่นะครับ
and some of the injured.
แล้วภาพทางฝั่งสื่อมวลชนอยู่นั่นแหละฮะ
Then more gunfire.
ที่ทางด้านของตำรวจนครบาลโดยคุณอดุลเนี่ยเอาไปแถลงข่าวทันทีเลย
ใช่
ครับ
บอกว่ากปปส.มีอาวุธกาดมีอาวุธ
Confusion as more explosions and shots rang out.
ยิง นะฮะ แล้วดูสิฮะ แล้วทางฝั่งนี้ฮะเป็นใคร
The threat
มา
now making no effort to conceal their weapons.
เนี่ย ชายชุดดำเนี่ยเป็นใครแล้วผมเห็นตำรวจแล้วผม
It had become an all-out war
อยากจะไปบวชจริงเลย
as the army watched on from the sidelines.
ตำรวจได้ตำรวจหลบซะแบบหมด สภาพเลย
Casualties lay
ตำรวจก็อยู่ฝั่งนี้นะ
ตำรวจอยู่ฝั่งนี้ฮะ
ก็อยู่ฝั่งนี้เหมือนกัน
Then more dangerous projectiles, perhaps grenades,
ความจริงแล้วเนี่ยนะ คุณอดุลณรงค์ศักดิ์เนี่ยรองโฆษกบชนเนี่ย
then gunshots.
ฮะ
ต้องเรียกตำรวจ ที่อยู่ฝั่งเนี้ย
Everyone ran for cover.
ไปสอบถาม
Lull as some of the protesters
ว่าชายชุดดำที่อยู่ฝั่งเดียวกับตำรวจเนี่ยมันเป็นใครมีอยู่กี่คนมาจากไหนอะไรยังไง
More gunfire from both sides.
โอ้โหนี่แถลงฝั่งเดียวเลย
แถลงฝั่งเดียวแถลงเร็วด้วย
แถลงเร็วด้วย
วันอาทิตย์ตอนบ่ายๆเย็นๆก็แถลงแล้วอันนี้เกิดวันเสาร์
ครับ
โอ้โหเนี่ย มาเห็นตำรวจแล้วแบบ คือไอ้พวกนี้จะไอ้พวกนี้นึกไม่ถึงไงว่าจะมีนักรบป๊อปคอร์น หลบกันแบบจ้าละวันเลย อ่ะวันนี้เราลากันด้วยคลิปอะไรฮะ
ไปดูคลิปที่นักประดิษฐ์ชาวฝรั่งเศสเขาผลิตเครื่องเล่นทางน้ำชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นเครื่องเล่น flyboard นะฮะราคาต้นทุนการผลิตเนี่ยประมาณ 200,000 บาท แต่ว่า มันมีวิวัฒนาการที่สามารถที่จะ อยู่คือลอยตัวอยู่เหนือน้ำได้เนี่ยความสูงเนี่ยประมาณ 9 เมตร แล้วก็เล่นสนุกด้วยนะฮะ รูปแบบของ flyboard ที่นักประดิษฐ์ชาวฝรั่งเศสคนนี้เนี่ยเขาประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยแล้วเอาไปเล่นเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวปิดท้ายให้ดูคลิปนี้กันนะครับ
ครับ แล้วเราลาไปนะฮะสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Like an eagle, you can touch the sky. If you're looking for a magic sensation, something like a body rejuvenation. You can fly, my friend. You can fly, my friend. There's a strange kind of fear going on. Whatever goes up has to come down. We always try to push the limits. All it takes to do is to go for it. Fly.